สบายดียามตอนเช้าเนาะ กายมาแถวบ้านโศกคำ พอดีมาเห็นเรือนหลังหนึ่งเนาะ สะดุดตาขนาดเลย ออกแบบได้แบบสไตล์ตะเวนตกบ่เนาะ งามขนาด หลังใหญ่บ่ธรรมดาเนาะ ปกติเรือนเศรษฐีลาวจะเฮ็ดเป็นโดม แต่ว่าหลังนี้มาในรูปแบบใหม่เนาะ หลังคาแบบสไตล์ตะเวนตก สวยงามเนาะ ผสมผสานเนาะ สไตล์โมเดิร์น บ่เฉพาะแต่หลังนั้นเนาะ กายมาอยู่นี่ก็มีอีก อยู่ฟากหนองเบื้องนั้นนะ อยู่นี่มันจะมีหนองเนาะ ป๊า แบบเดียวกันเลยวะนี่ โอ้ คล้ายๆ กันนะ สองหลังนี่คล้ายๆ กันนะ สีขาวเนาะ เขาเจ้านิยมเฮ็ดสีขาว มันจะโดดเด่น หลังคาสีออกดำๆ จักหน่อยนะ สวยงามเลย บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ หลายล้านบาทเด้นี่เนาะ สุดยอดเลย สุดยอดเลย งามหลาย มีหลายเนาะ เฮือนแบบนี้มีหลายอยู่แถวโศกคำสมสง่านี่ มีหลายขนาดเลย แต่จักหน่อยเราพาไปเบิ่ง หลังนี้ก็บ่ธรรมดาเนาะ นี่น่าจะสร้างแล้วแต่ต้นแล้ว แต่ว่างามหลายเนาะ หลังใหญ่หลาย มื้อนี้เราจะพามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าตอนไปเวียกไปการของพ่อแม่พี่น้องชาวนครหลวงเวียงจันทน์ มื้อนี้เป็นมื้อวันคานเนาะ วันที่ โอ้ย เปลี่ยนเดือนใหม่แล้วอันนี้ เป็นวันที่ 1 เดือน 10 แล้วเด้นี่ วันเวลาผันเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ แต่ว่าผู้คนก็ยังดำรงชีวิตกันต่อไปเนาะ ซอกอยู่หากิน คลิปวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยก็คือเขตบ้านโนนค้อเนาะ ที่มาตลาดก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง บ้านโนนค้อแม่นขึ้นกับเมืองไชเศรษฐา นครหลวงเวียงจันทน์ เขตนี้บ่แม่นเว้าเนาะ เขาเจ้าเป็นบ้านใหญ่แล้วก็เศรษฐกิจค่อนข้างว่าดีเนาะ ร้านค้าร้านขายนี่สองข้างทางนี่เราไปตามทางนี่เห็นตลอดเส้นทางเลย แต่ที่นี่ก็มีตลาดใหญ่เนาะ มีร้านค้าใหญ่ๆร้านอาหารใหญ่ๆมาเปิด ร้านสะดวกซื้อเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีคือกันเนาะ อเมซอนก็มา อิหยังก็มาล่าฮอตพอตของจีนน่าจะเป็นของจีนแหละเนาะ เป็นร้านอาหารใหญ่ เป็นบุฟเฟต์ขนาดใหญ่เนาะ ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ เปิดหลายสาขาเหลือเกินเนาะ อยู่ในเวียงจันทน์นี่ แต่ว่าคนก็มักกินได้ล่ะมาล่าฮอตพอต ถึงว่าราคาต่อคนนี่จะตกอยู่ประมาณ200,000ปลายเนาะ แต่คนก็เข้าไปกิน เขตนี้แม่นขึ้นกับบ้านหัวขัว บ้านหัวขัวเนี่ยก็ขึ้นกับเมืองไชเศรษฐาคือกันเนาะ จุดนี้พิเศษก็คือจะมีตลาด ตลาดหัวขัวเป็นตลาดแลงที่ว่าสินค้าประเภทต่างๆเนาะ เป็นตลาดสดหั้นแหละ แต่ว่าประเภทเครื่องแห้งก็มีกันก็ตลาดบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าสินค้าจากธรรมชาตินี่มีหลายเนาะ อาหารการกินจากธรรมชาติหลายเดะ ถ้าว่า FC เราได้มาเยี่ยมมายามประเทศลาวเนาะ ถ้าว่าอยู่ใกล้แถวนี้ก็อยากลงตลาดแลงนี่ก็คือมานี่แหละตลาดหัวขัวเนาะ อาหารการกินก็โอ้ อาหารจากธรรมชาติเนาะหลายๆเนาะ ถ้าว่าไผมักอาหารธรรมชาติก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะบรรยากาศตอน 7:30เนาะ ตอนคนกำลังไปเวียกไปการไปโรงร่ำโรงเรียน สิว่าไปก็รถจักรก็หลายเดะ รถจักรก็ว่าอยากเทียบเท่ากับรถเก๋งรถกระบะส่วนตัวพู้นใดจำนวนปริมาณนี่เนาะ ก็เป็นยานพาหนะหลักของครอบครัวของบางคนเนาะ บางคนก็ใช้รถใหญ่ บางคนก็ใช้รถจักร แล้วแต่เนาะ แล้วแต่รายได้ รถจักรก็หลายคือกัน แต่ว่าเทียบใส่เวียดนามเนาะ ตามที่เคยไปหลิ้นไปเที่ยวเวียดนาม หลายพิลึกอันนั้นน่ะ หลายโพดเนาะ คนเขาเจ้าหลายหั้นแหละนะ พลเมืองเขาเจ้าหลายเนาะ ก็มีส่วน แต่ว่าลาวเราก็ยังบ่หลายเท่าเนาะ ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າເນາະ ເບິ່ງວິຖີຊີວິດຜູ້ຄົນຢູ່ໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເປັນແບບນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ປະເທດເຮົາ. ສະກາຍແລັບຕາມລໍ້ກໍຍັງມີໃຫ້ເຫັນຢູ່ເນາະ. ຈຸດນີ້ເປັນຈຸດທາງສາມແຍກເນາະ. ນີ້ອາຫານຈານດ່ວນຂອງຕອນເຊົ້າກັນນີ້ແຫຼະ ເຂົ້າຈີ່ເນາະ ເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ ເຮັດຂາຍທົ່ວໄປເລີຍຕາມແຄມທາງໃນຕົວເມືອງ. ເຮົາພາມາເບິ່ງອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະ ຈຸດສາມແຍກຕະຫຼາດຫົວຂົວ. ຈຸດນີ້ຈະເປັນທາງແຍກໄປຈຸດຕ່າງໆ ກໍຄືໄປທາດຫຼວງກໍໄດ້ເນາະ ໄປບ້ານຊຳເຄ້ອອກຖະໜົນ 450 ປີກໍໄດ້ ໂດຍຜ່ານຈຸດນີ້. ທາງນີ້ກໍເປັນຕະຫຼາດນະ ເສັ້ນທາງອ້ອມຕະຫຼາດນີ້ຈະເປັນເສັ້ນທາງສັນຈອນທາງດຽວ. ຈະສັງເກດເຫັນລົດເນາະ ເຂົາເຈົ້າໄປພ້ອມໜ້າກັນເລີຍ ແຕ່ວ່າທາງນີ້ດີເດ້ ສອງເລນປູຄອນກຣີດຢ່າງດີເດ້ ທາງແຖວນີ້ ຊົມເຊີຍເນາະ ທາງດີ. ລົດຕອນເຊົ້າສ່ຳນີ້ເນາະ 7 ໂມງເຄິ່ງ 8 ໂມງນີ້ ໂອ້ ບໍ່ໃຫ້ວ່າ ໄປຈົນຮອດ 9 ໂມງ 10 ໂມງກໍຍັງຫຼາຍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະລົດນະ. ວ່າຄົນບໍ່ຫຼາຍກໍຫຼາຍຢູ່ເດ້ເນາະ ວຽງຈັນເຮົາກໍດີ. ລົດຈັກເນາະ ສ່ວນຫຼາຍນີ້ ໂອ້ ລົດຈັກບັກຫຼາຍໆ. ມີທັງລົດຈັກລົດໃຫຍ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າອຸບັດຕິເຫດນີ້ຄ່ອນຂ້າງວ່າເຫັນໜ້ອຍເດ້ ເຖິງວ່າລົດຊິຫຼາຍຈັ່ງຊີ້ກະ ເຖິງວ່າເຂົາເຈົ້າຂັບຂີ່ບໍ່ຄ່ອຍເປັນລະບຽບເນາະ ເບິ່ງຕາມທຳມະດານີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າການດຳລົງຊີວິດແບບປະຈຳວັນນະ ເຮົາກະຊິນເຄີຍກັບສະພາບການນະ. ເຫັນວ່າລົດຫຼາຍຈັ່ງຊີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍເກີດອຸບັດຕິເຫດປານໃດເດ້. ເຮົາພາມາເບິ່ງອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະ ເຂດນີ້ຂຶ້ນກັບບ້ານໂນນສະຫວ່າງ. ອັນນີ້ກໍຄືຮ້ານອາຫານທີ່ເຮົາມາກິນມື້ກ່ອນກັບເປຣູເນາະ ຄົນຍີ່ປຸ່ນ. ຄິດວ່າເປັນຮ້ານອາຫານຍີ່ປຸ່ນຮ້ານດຽວຢູ່ໃນເຂດນີ້ເນາະ.
ยูฟูกุ เป็นร้านอาหารร้านเดียวในเขตนี้ แต่ว่าเขาเจ้าตกแต่งได้สวยงามเนาะ มีเอกลักษณ์แบบว่าเบิ่งแล้วคล้ายๆออกไปสไตล์ญี่ปุ่นน่ะนะ ก็เลยว่า พากันมาลองชิมมื้อนั้นน่ะ ก็โอเคเนาะอาหาร ราคาก็ แพงตามสไตล์อาหารญี่ปุ่นเนาะ รถหลายอีหลีเนาะรถหลายอีหลีเที่ยวบ่ขาดสายเลย ยังมีอีกจุดหนึ่งอยากให้ไปเบิ่งก็คือจุดวงเวียน วังทรายหั้น จุดนั้นป๊าด มันจะมีโรงเรียนแหน่นะอยู่หั้นน่ะ แล้วก็เป็นทางมาพบกัน เป็นทางสามแยกรถโอ้หลายขนาดเลย บรรยากาศยามเช้านครหลวงเวียงจันทน์เด้อท่านผู้ชม อันนี้คือขึ้นกับเขตบ้านวังทราย คือเก่าเนาะ รถรางพาหนะ คือว่าตามเส้นทางนี่หั้น หลายๆจั่งซี้เนาะถ้าว่าเป็นเส้นทางหลัก ถนนไกรสรหั้นก็แฮ่งบ่ให้ว่านั่นนะ แฮ่งหลายเนาะ เขตวังทรายนี่ก็เป็นเขตหนึ่งที่ว่า ค่อนข้างว่า มีร้านค้าใหญ่ๆมาเปิดอยู่นี่ก็คือเจมาร์ทเนาะ เจมาร์ทสาขาวังทราย เจมาร์ทกับก๊อกก๊อกนี่ คือสิแม่นเป็นเจ้าของเดียวกันเนาะ ว่าเขาเจ้าติดป้าย เจมาร์ทแล้วก็ก๊อกก๊อกเนาะ ชีวิตยามเช้า ของคนเวียงจันทน์เนาะเขตบ้านวังทราย โนนสว่างโนนสว่างวังทรายเนาะ ไปทางนั้นก็สิเป็น สนามม้าดงจอง ไปทางนี้เนาะ ออกไปถนน450ปี คลิปนี้ FC ก็สิท้วงบ่เนาะว่าเอ้าบ่เห็นย่างถ่ายบ่เห็นขี่รถถ่าย เหตุผลก็คือ ย้าน รถหลายเนาะรถหลายก็เลยว่าย้านก็เลย อยู่จุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ถ่ายการเคลื่อนไหวให้เบิ่งเนาะ จุดที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือวงเวียนวังทราย บ่มีไฟแดงเนาะ แต่ว่าเป็นทางวงเวียน ปล่อยสิทธิ์ให้กันเอาเนาะผู้ใด มีสิทธิ์ไปก่อนผู้ใดเข้าก่อนก็ไปก่อนเนาะ คนกำลังไปเวียกเนาะหลายคือเก่ารถหลายคือเก่าแบบนี้เลย ມື້ທີ່ເຮົາຖ່າຍນີ້ກໍເປັນມື້ວັนที่ 1 เดือน 10 ພໍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ເລີ່ມຕົ້ນເດືອນໃໝ່. ນ້ຳໃຈວັນທີ 5 ເມສາ ໝັ້ນຍືນ ຕົວນີ້ມີຄ້າຍທະຫານເນາະ. ພາມາເບິ່ງຈຸດນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຈະມີຮ້ານຂອງຈີນ ໜ້າຈະເປັນຂອງຈີນເນາະ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຂຽນວັນເຈຍຢູຜິນຫັ້ນນະ ຊື່ເປັນຊື່ແບບຈີນ ທຸກຢ່າງ 10,000 ແຕ່ວ່າຊື້ແທ້ກໍ 10 ປາຍພັນກໍມີເນາະ ແພງກວ່າຫັ້ນກໍມີ. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ມາດາມປາແດກ ຮ້ານຂາຍປາແດກ. ພາມາເບິ່ງອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະ ກ່ອນຈະຈົບຄລິບທ່ານຜູ້ຊົມ. ເບິ່ງຄົນທ່ຽວທາງນີ້ກະບໍ່ທຳມະດາແຫຼະເນາະ. ອັນນີ້ຢາກຖ່າຍແຕ່ດົນແລ້ວ ກ່ຽວກັບມື້ເຂົ້າວຽກເຂົ້າການເນາະ ຖ່າຍບັນຍາກາດການໄປວຽກໄປການໃຫ້ເບິ່ງຫັ້ນນະ. ໂຊກດີແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປວຽກເນາະ. ວັນທີ 1 ເດືອນ 10 ເປັນວັນຊາດຂອງຈີນ ກໍຄືບໍລິສັດທີ່ເຮັດນຳກໍຄືເປັນຂອງຈີນ ກໍເລີຍໄດ້ພັກ. ຄົນລາວເຮົາກໍໄດ້ພັກຄືກັນເນາະ. ແຖວປ້ຳນ້ຳມັນກໍເປັນເຂດດົງຈອງແລ້ວເດ້ຫັ້ນ ຂຶ້ນກັບດົງຈອງລະ.
ທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍຊິຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້. ຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມເດີ. ເອົາໄວ້ພົບກັນໃໝ່ຄລິບວິດີໂອໜ້າ. ຂໍຂອບໃຈ.